ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูนะครับต้น ผงชูรสนะครับที่ทางภาคอีสานจะชอบเรียกกันนะครับ ถ้าเป็นชื่อ ทั่วๆไปก็จะเป็นชื่อพวกคะน้าเม็กซิโกนะครับ แล้วก็พวกชายาหรือว่าชายาอะไรน่าจะผมไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าชายาหรือว่าชายา นะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเขาจะเรียกเป็นต้นผงชูรสนะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาทำคลิป ต้นผงชูรสนะครับแต่พอดี ได้ลองเอาไป ทำกับข้าวนะครับเอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับ ปรากฏว่ามันอร่อยนะครับ อ่ามันอร่อย ตอนแรกก็ไม่เคยเคยเคยแต่แบบเอาไปใส่เห็น ที่บ้านเขาไปใส่ต้มไก่นะครับ ตรงนี้นะครับมัน พอไปใส่ต้มไก่แล้วรสชาติมันจะดีนะครับ มันจะกลมกล่อมนะครับ ก็เลยผมลองเอาเอาไปผัดนะครับเอาส่วนที่มันเป็นยอดอ่อนนะครับตรงนี้ยอดอ่อนๆแล้วก็พวกบริเวณก้านนะครับก้านที่มันอ่อนๆนะครับ ตรงนี้เอาไปปลอกนะครับปลอกเปลือกออกนะครับแล้วก็เอามาผัด อร่อยครับอร่อยกรอบดีนะครับ กินไปสองครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แม่เขาปลูกไว้นะครับอันนี้ก็เพิ่งจะตัดไปนะครับ ดอก อายอด สวยเลยนะครับอวบๆเลยนะครับเมื่อเช้า เอาไปผัดนะครับ แต่ว่านะครับก็มี ข้อเสียอยู่นะครับคือจะมีพวกไซยาไนด์นะครับมีสารไซยาไนด์ที่เหมือน อยู่กับใบ มันสำปะหลังนะครับที่ถ้าเรากินดิบอย่างนี้นะครับเราอาจจะมันจะมีสารเป็นสารพิษนะครับอาจจะ เกิดอันตรายกับร่างกายเราได้นะครับถ้าเรา กินเข้าไปในปริมาณที่เยอะนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับให้เอาไปผ่านความร้อนนะครับเช่นเอาไปต้มนะครับหรือเอาไปผัดอะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับแล้วหรือว่าเอาไปตากแห้งนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยเอามาทำอาหารนะครับ อย่างเอาไปลวกเอาไปผัดอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับกินได้ครับ แต่ว่าอย่ากินดิบๆนะครับกินสดแบบนี้มันจะ นั่นแหละครับจะมีสารไซยาไนด์นะครับ เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับ โอเคครับผมเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะครับแค่ เอามาชำนะครับเสียบ หักเอากิ่งแล้วก็ไปชำก็ติดแล้วนะครับเป็นปลูกง่ายมากนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ